เปิดอาณาจักร กัน จอมพลัง หอบเกือบล้านช่วยหนองบัวลำภู นับเป็นข่าวที่สร้างความเสียใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมากสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำภู และในเวลาต่อมานักแสดงดังอย่างแท็กภรัณยูทนไม่ไหว โกรธตัวสั่นและยังมีอีกหนึ่งพระเอกในชีวิตจริงที่เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ของคนไทยที่ต่างพากันยกย่องในน้ำใจของเขาคนนี้ ก่อนอื่นต้องขอกราบหัวใจกันจอมพลัง หลังเขาคนนั้นได้ลงพื้นที่นำเงินเยียวยาให้ญาติจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำภู โดยกันจอมพลังได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า ถึงตอนนี้หนองบัวลำภูแล้วครับ ผมเตรียมเงิน ห้าแสนสองหมื่น ที่ได้จากเพื่อนๆมาช่วยเยียวยาให้กับทุกคนครับ ซึ่งในตอนนี้หากใครได้ติดตามเป็นเงิน ห้าแสนแปดหมื่น นั่นแล้ว สำหรับกันจอมพลัง ชื่อจริงว่า กันทัศน์ ไพพงษ์บูลเวศ มีชื่อเสียงมาจากการค้าขายบะหมี่ที่ตลาดนัดกลางคืน โดยมีจุดเด่นในการขายบะหมี่ชามยักษ์หรือที่เรียกว่าบะหมี่จอมพลัง โดยมีเมนู signature ของร้านเป็นบะหมี่จอมพลังโคตรพิเศษ ซึ่งในการค้าขายบะหมี่แบบไซส์ใหญ่ขนาดนี้ยังไม่ค่อยมีร้านบะหมี่เจ้าไหนคิดทำขึ้น จึงทำให้ร้านของกันประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และได้ทำการขยายสาขาไปหลายที่ และร้านบะหมี่ของเขาได้ออกอากาศในรายการอายุน้อยร้อยล้านทางช่อง Workpoint อีกด้วย ต่อมาไม่นานก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นมากมาย นอกจากความสนิทสนมระหว่างกันจอมพลังกับหมอปลาแล้วนั้น อีกประเด็นที่ทำให้เขามีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ก็คือข่าวกันจอมพลังในปัจจุบันเรามักเห็นกันจอมพลังในฐานะนักเคลื่อนไหวให้ความช่วยเหลือผู้คนต่างๆ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมหาเศรษฐีของไทยที่ทำดีแบบไม่หวังผลช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนทุกคนแม้จะไม่รู้จัก เพราะเชื่อได้เลยว่าเงินหลักแสนหลักล้านที่เขาได้นำมาช่วยนั้นจะหาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเทียบกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นต้องนับถือในน้ำใจของหนุ่มคนนี้จริงๆค่ะ